สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสอนการเช็คและอัปเกรดแรมด้วยตนเอง ตั้งแต่เริ่มต้นศูนย์ไปจนถึงขั้นตอนติดตั้งจริงเลยนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยลองเปลี่ยนแรมครั้งแรกเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เคยเปลี่ยนจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เองมาแล้ว แต่ไม่ได้อัดวิดีโอไว้ คราวนี้เลยอยากบันทึกเอาไว้เผื่อเป็นประโยชน์กับใครที่อยากลองทำเองที่บ้าน คลิปนี้เราจะไปกันทีละขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่เช็คสเปคเบื้องต้น โหลดโปรแกรม CPU-Z ซื้อแรม ติดตั้งแรม จนถึงการเช็คผลลัพธ์จริง ใครเป็นมือใหม่มาลองดูกัน เช็คสเปคแรมเบื้องต้น เริ่มแรกเรามาดูว่าตอนนี้เครื่องเราใช้แรมไปเท่าไหร่ เหลือสล็อตว่างกี่แถวทำง่ายๆ กดที่ Ctrl บวก Shift บวก ESC ครับ มันจะเปิดแท็บ Manager ขึ้นมา ไปที่แท็บ Performance มากดที่ Memory จะเห็นข้อมูลแรมเลย อย่างเครื่องผมตอนนี้นะครับ มีแรมทั้งหมด 16 กิกะไบต์ แต่ใช้งานได้จริงอยู่ประมาณ 11 กิกะไบต์ ส่วนที่เหลืออาจเป็นเพราะระบบ Windows กินไป แล้วก็จะเห็นว่ายังมีสล็อตแรมว่างอยู่อีก 1 แถวจากทั้งหมด 2 แถว แปลว่าเรายังสามารถใส่แรมเพิ่มได้อีก แต่วิธีเช็คผ่านโปรแกรมติด Windows มันมีข้อจำกัดนะครับ คือมันไม่บอกละเอียดว่าตัวแรมเราเป็นรุ่นไหน ความถี่เท่าไหร่ ยี่ห้ออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อแรมเพิ่มจำเป็นต้องใช้โปรแกรมเสริมครับโหลดและติดตั้ง CPU Z ทีนี้เรามาโหลดโปรแกรมช่วยเช็คที่ชื่อว่า CPU Z กัน ผมใช้เบราว์เซอร์ Brave แต่ใครใช้ Chrome ก็ทำได้เหมือนกัน เข้าเว็บไซต์ เปิดเบราว์เซอร์ พิมพ์คำว่า CPU Z ใน Google แล้วกดลิงก์แรก เลื่อนลงไปที่หัวข้อ ดาวน์โหลด CPU Z แล้วเลือกแบบ Setup ดาวน์โหลด บิดเปิดไฟ ไฟที่โหลดมาชื่อประมาณ CPU Z ดับเบิลคลิกเพื่อเริ่มติดตั้ง ติดตั้ง ยอมรับเงื่อนไข Next เลือกโฟลเดอร์ Next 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 Install เมื่อเสร็จกด Finish ติดตั้งก็ง่ายๆ กดตามนี้เสร็จแล้วเปิดขึ้นมา มาดูกันครับ ในโปรแกรม CPU Z เนี่ยจะมีแท็บ Memory กับ SPD ที่สำคัญ อย่างของผมตัวโปรแกรมบอกว่าใช้ DDR4 ความถี่ 2666 เมกะเฮิรตซ์ยี่ห้อโมเดล Samsung ขนาดรวม 16 GB ทีนี้ตรง SPD มันจะบอกแยกด้วยว่ามี 8 GB ฝังอยู่ในบอร์ดกับอีก 8 GB ที่ใส่อยู่ในสล็อต แปลว่าถ้าอยากอัปเกรดก็ใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งช่องครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ก็คือถ่ายภาพหน้าจอ CPU-Z เก็บไว้ แล้วส่งให้ผู้ขายแรมช่วยดูอีกที ป้องกันการซื้อผิดขนาด เพราะแรมโน้ตบุ๊กกับแรมคอมตั้งโต๊ะถึงชื่อจะเหมือนกัน แต่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ การเลือกซื้อแรม ตอนผมจะซื้อแรมเพิ่มเนี่ย ก็สอบถามร้านออนไลน์เหมือนกัน ส่งรูปจาก CPU-Z ไปให้เขาดู ร้านก็ช่วยเช็คให้อีกทีว่ารุ่นที่เราจะซื้อใช้ได้แน่นอน ผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ อย่ารีบสั่งซื้อเองโดยไม่ถาม เพราะถึงชื่อรุ่นจะตรงกันเป็น DDR4 เหมือนกัน แต่บางทีความถี่ไม่ตรง หรือโน้ตบุ๊กบางรุ่นมันไม่รองรับ ก็ทำให้ใส่ไปแล้วใช้ไม่ได้ เสียเงินฟรีได้ครับ โอเค ทีนี้แรมที่ผมสั่งมาก็มาส่งแล้วครับ มาลองติดตั้งกันเลย เริ่มจากปิดเครื่อง ถอดสายชาร์จออก แล้วก็เปิดฝาหลังออก สำหรับโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นคงเปิดไม่ต่างกัน ต้องถอดสายขั้วแบตเตอรี่ออก ป้องกันไม่ให้ช็อต สล็อตแรมว่างอยู่หนึ่งช่อง การใส่ก็เอาแรมเสียบเข้าไปก่อนในมุมเฉียงประมาณ 45 องศา แล้วกดลงไปให้ล็อก บางรุ่นกดลงตรงๆ ได้เลย แต่ของผมแปลกนิดนึง ต้องดันไปด้านข้างแทน ไม่ได้กดลงอย่างเดียว อันนี้ต้องสังเกตดีๆครับ ใส่เสร็จแล้ว ใส่สายขั้วแบต ประกอบฝาหลังกลับมา กดเปิดเครื่องเลยครับ ตอนบูตขึ้นมา จากตัวอย่างกรณีคนอื่นๆ ครั้งแรกที่ใส่แรมจะขึ้น error แบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจ กด Enter ไปได้เลย เรามาเช็คอีกทีนะครับว่าระบบเห็นแรมหรือยังไปที่ CPU-Z หรือ Task Manager อีกครั้ง ผมตกหล่นลืมวิธีเช็คสล็อตแรมใหม่ในแถวที่ 2 สามารถคลิกมาเช็คดูตรงนี้ได้แรมเดิมแถว 1 Samsung แรมใหม่แถว 2 คิงตัน จะเห็นว่าแรมขึ้นจาก 16 GB เป็น 24 GB แล้วสล็อตจาก 1 แถวกลายเป็น 2 แถวใช้งานได้เรียบร้อยครับ ข้อควรรู้เรื่องการรองรับแรมตรงนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญนะครับ ก็คือคู่มือสเปคของเครื่องกำหนดว่าใส่แรมได้สูงสุดเท่าไหร่ อย่างเครื่องผมสล็อตละ1แถวรองรับสูงสุดไม่เกิน 32 GB ถ้าเราใส่ 32 GB 2 แถวรวมเป็น 64 GB เครื่องจะบูตไม่ขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือใส่ 32 GB แค่แถวเดียว หรือใส่แรม 16 GB บวก 16 GB 2 แถวรวมกับ onboard อีก 8 GB เป็น 40 GB ซึ่งในบางรุ่นยังใช้งานได้ ถึงจะเกินสเปคเล็กน้อยก็ตาม สาธิตถอดและใส่ซ้ำเพื่อความมั่นใจ ผมจะถอดแรมออกแล้วใส่กลับให้ดูอีกครั้งนะครับ จะได้เห็นขั้นตอนชัดๆว่ามันไม่ยากจริงๆ จะถอดเปลี่ยนอะไรก็ตาม ควรถอดขั้วแบตออกก่อนทุกครั้ง จริงๆค่อยๆง้างขาสล็อตล็อกออกแรมก็เด้งขึ้นมาเอง จากนั้นใส่กลับเสร็จเรียบร้อยง่ายๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน คลิปนี้ตั้งแต่เช็คแรมโหลดโปรแกรม CPU-Z เลือกซื้อแรม ไปจนถึงติดตั้งจริง และสาธิตการถอดใส่ซ้ำสำหรับมือใหม่ หวังว่าจะช่วยให้ใครที่กำลังลังเลกล้าลองทำเองมากขึ้นนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลย ถ้าใครมีคำถามหรือเจอปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะเข้ามาตอบให้ หรือถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการอัปเกรดแรมก็มาแชร์กันได้ครับ เสร็จสิ้นต่อไปจะตรวจสอบเช็คอีกเล็กน้อยกับใส่ฝาหลังขันสกรูยึดให้เรียบร้อย และคำพูดท้ายเพิ่มเติม เราจะอัปเกรดโน้ตบุ๊กหรือคอมให้แรงมีประสิทธิภาพขึ้นได้ยังไงบ้าง หลักๆ คือการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ครับ 1 เปลี่ยน HDD เป็น SSD สำคัญที่สุดเลย จากฮาร์ดดิสก์จานหมุนพอเปลี่ยนเป็น SSD จะช่วยให้เปิดเครื่อง เปิดโปรแกรมเร็วขึ้นหลายเท่า ถ้าเลือก NVMe M2 ก็จะยิ่งเร็วกว่าสาย SATA SSD อีกครับ 2 เพิ่มแรม RAM ถ้าใช้งานทั่วไป เช่น เล่นเน็ต ทำงานเอกสาร ควรมีอย่างน้อย 8 GB ถ้าเล่นเกมหรือตัดต่อ แนะนำ 16 GB ขึ้นไป ส่วนโน้ตบุ๊กอย่าลืมเช็คด้วยว่าสล็อตรองรับสูงสุดกี่กิกะไบต์ 3 อัปเกรดการ์ดจอ GPU สำหรับคอมตั้งโต๊ะ อันนี้ช่วยมากเรื่องเล่นเกม ทำงานกราฟิก หรือตัดต่อวิดีโอ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่จะอัปเกรดการ์ดจอไม่ได้ 4 เปลี่ยน CPU CPU ทำได้เฉพาะคอมตั้งโต๊ะ หรือโน้ตบุ๊กบางรุ่นเท่านั้น และต้องเช็คว่าเมนบอร์ดรองรับ CPU รุ่นใหม่หรือเปล่าด้วย 5 ทำความสะอาดเครื่องบวก เปลี่ยนซิลิโคนระบายความร้อน ช่วยลดความร้อน ทำให้เครื่องไม่หน่วง ไม่ลดความเร็วตัวเองเวลาร้อนจัด แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องเก่า การอัปเกรดที่เห็นผลชัดที่สุดคือ เปลี่ยน HDD เป็น SSD และเพิ่มแรมทำแค่นี้ เครื่องเก่าก็ลื่นขึ้นเหมือนได้เครื่องใหม่เลยครับ เช็คซ้ำตรงนี้ว่าใส่แรมถูกต้องใช้ได้หรือไม่ ย้อนไปดูต้นคลิป ก่อนใส่แรมใหม่มีแค่ 16 กิกะไบต์ ตอนนี้ใส่แรมเพิ่มแล้วเป็น 24 กิกะไบต์ สรุปโน้ตบุ๊กหลักๆสำคัญเลย ถ้าใครเครื่องเป็นฮาร์ดดิสก์ควรเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์จากจานหมุนเป็น SSD และเพิ่มแรมทำสองอย่างนี้สำหรับโน้ตบุ๊ก ผมซื้อแรม 8 กิกะไบต์ราคา 452 บาท อยากจะซื้อหน่วยความจำเยอะๆ อย่าง 16 กิกะไบต์ 32 กิกะไบต์ เงินในกระเป๋าไม่พอ ประมาณ 1,000 บาทกว่าๆ ตั้งแต่ผมได้ลองซ่อมไอโฟนด้วยตัวเอง ใช้อะไหล่ 6 อย่างที่จำเป็นในเครื่อง ถ้าตอนนั้นรู้จักใช้โค้ดส่วนลดฟรีค่าส่ง ค่าซ่อมเองจริงๆ ไม่ถึง1,000 บาท แต่ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ส่วนลด ก็จ่ายแค่ราวๆ 1,400 บาทเท่านั้น ซึ่งยังถือว่าคุ้มมากๆ เพราะถ้าไปซ่อมที่ร้านด้วยอะไหล่ 6 อย่างนี้ ราคาจะพุ่งไปหลักหมื่นบาทเลยครับ ผลลัพธ์คือเครื่องใช้งานต่อได้อีกยาวๆผ่านมาแล้ว 1-2 ปีไม่มีปัญหา ตั้งแต่นั้นมาอะไรที่ซ่อมเองได้ ผมก็เลือกที่จะเรียนรู้และลงมือทำด้วยตัวเองตลอด ช่างเกลียดคนประเภทผมมากที่แสนรู้ จะถูกบล็อกถูกแบน